สำหรับคนที่เคยมีแม่โดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์หลายคนจะมองคนคนหนึ่งว่าเธอคือผู้หญิงแก่ที่ขี้บ่นน่าเบื่อ ชอบคุกคามชีวิตความเป็นส่วนตัว ไม่ยอมให้เราเป็นอิสระบ้างเลยหรือไง หลายครั้งที่แม่เคยถามว่า ทำไมไม่เก็บที่นอน ทำไมไม่ล้างจาน ทำไมไม่ทำความสะอาดบ้าน จะไปไหน ไปกับใคร กลับเมื่อไหร่ ทำไมกลับดึกจัง ทำไมไม่รับสาย กินอะไรมาหรือยัง ทำไมไม่อ่านไลน์แม่ คำถามมากมายที่ออกจากตัวเธอนั้น หลายคนไม่ชอบ หลายคนหงุดหงิด และหลายคนรำคาญเป็นอย่างยิ่ง แล้วเมื่อมาถึงวันนี้ วันที่เราต้องนอนบนที่นอนที่รกรุงรัง จานกองเต็มอ่าง บ้านมีแต่ฝุ่น ไปไหนก็ได้ ไปกับใครก็ได้ ไม่มีสายที่ไม่ได้รับ ไม่มีอาหารวางรอบนโต๊ะที่อยู่ที่บ้าน ไม่มีข้อความทางไลน์ของแม่ นั่นหมายถึง ความห่วงใยได้ตายไปจากคุณแล้ว ถ้าวันนี้ความห่วงใยนั้นยังอยู่ คุณจงถนอมความรักนั้นเอาไว้ให้ดี จงมองที่เจตนา จงอย่ามองที่ความรำคาญ จงมองที่ความห่วงใยที่เขามีต่อเรา เพราะว่าเงินไม่ว่าจะมากแค่ไหนก็ตาม ต่อให้เรารวยหรือเรามีบารมี เรามีตำแหน่งหน้าที่อย่างไรก็ตาม เราก็ไม่สามารถที่จะซื้อความห่วงใย ซื้อความปรารถนาดีจากแม่กลับคืนมาได้อีกต่อไป เพราะฉะนั้นใครที่ยังมีแม่อยู่ สิ่งต่างๆที่แม่ห่วงใยเรา เราจงตอบด้วยความกตัญญูในสิ่งที่ดีที่เราควรที่จะทำให้ท่าน เพื่อที่จะทำให้ท่านสบายใจ และเราก็มีความสุขที่ได้ตอบแทนความกตัญญูด้วยความเป็นบุตรที่ดี จากเราธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ